สวัสดีค่ะวันนี้ป้านายอยู่แถวถนนเชียงใหม่ฮอดนะคะ จะอยู่ช่วงอำเภอหางดง มาดูต้นไม้ค่ะ หาต้นไม้ไปแต่งที่บ้าน นะคะสวยๆเยอะแยะเลย ดูกันนะ มาช่วยกันเลือก <laughs> เอาอะไร ก็จะมีทั้ง พืชผักสวนครัวก็มีค่ะเนี่ยมีต้นมะละกอพริก ร้านนี้มีเยอะแยะเลย อันนี้เขาเรียกอะไร นี่ก็สวยนะ นี่ก็สวย ไปถามลุงเขาก่อนว่าอันนี้มันชื่ออะไร สวย งามดี <laughs>
เดี๋ยว ไปฮอด
เจ้า พ่อค้าไปไหนละ พ่อค้าอันนี้ชื่ออะไรยังเจ้า
นี่เดซี่ครับ
เดซี่แหละอ๋อต้นตะไดอันนี้
อันนี้70 3,200ครับ
3,200อ๋อ เดี๋ยวเอาสามต้นเนาะ
อ๋อนี่คนมาซื้อครับ
เดซี่
มันจะไปพุ่มใหญ่กว่านี้อยู่
พุ่มใหญ่แหละ
ครับ
อันนี้แมงจะกินก็
ทีนี้มาเที่ยงครับ
แมงมันจังกินอันนั้นอ่ะอัน
เพลงคุย
แมงคุย
นั่นไหนครับอันนั้น50 บาทครับ
อันนี้คุณนายตื่นสายอันนี้เรามีละ อันนี้นี่เอาไปปลูกนะ มี ผีเสื้อมาไข่ ตอนแรกป้านายก็แขวนสวยๆนะคะพอรุ่งเช้ามาเหลือแต่ก้านค่ะ เขามีตัวบุ้งเขาชอบกิน
ถามดูนี่สิจะเอาอันไหน
ดอกสวยค่ะแต่ว่าตัวบุ้งกิน
อย่างนั้นอย่างเฟิร์นนี่เนาะ
นี่เราได้เดซี่ไหม หนูเดซี่
ลดได้เป็นบางอย่างมันลดได้แบบเป็นบางอย่าง
คุณลุงเดี๋ยวเจ้าเอาเดซี่3 อัน 200กะ
ครับผม
ลุงเขาลดให้ เขาขายต้นละ70 บาท ต้นละ70 บาท สามต้นนี่200นี่ค่ะ อันนี้ล่ะคะ อันนี้เป็นอะไรยัง
อันนี้จะเป็นแพทองครับ
แพทอง ต้นตะไดคะ
อันนี้60
60เหมือนกัน
อันนี้
60
60 อันนี้70
อันนั้น 70มันจะเป็นพุ่มก็
เป็นพุ่มครับ
จะห้อยลงมาแหละ
แม่น
อ๋อ เอา2 อันนะ นี่ได้แพรทอง แพรทอง2 ต้น ไปแขวนเนาะสวยดี อันนี้คืออะไรอย่างคะ
อันนั้นจะเป็น ทับทิม
ทับทิมแล้วมันห้อยลงมาก็
มันจะเป็นพุ่มเป็นพุ่ม
เป็นพุ่มออกมาแหละต้นตะไดค่ะอันนี้
อันนั้น60
60นี่อีก2 ต้น อันนี้ดีก้าเพราะว่าอันนี้มันพุ่มใหญ่แล้วเนี่ย อันไหนดีคะ
แล้วแต่ครับ
อันนี้มันใหญ่แล้วเนาะแต่อันนี้มันจะใหญ่อยู่แหละ
<laughs> ใช่ครับมันก็แย่เหมือนกันนะครับ มันก็แย่ขึ้นไปเรื่อยๆอะครับ
แต่นี่มันใหญ่แล้วเนาะ เอาไปเลี้ยง <laughs> แต่อันนี้ก็สวย
ครับ
เดี๋ยวมันจะเหี่ยว
เหม
คุณนายตื่นสายมีและวันนั้นซื้อที่ป้านะ เดี๋ยวเจ้าปิ๊กมาเนี่ยค่ะอย่าเดินไปทางนั้นกัน รถอยู่นี่รถจอด นี่ละคือไอ้อย่าง อันนี้ล่ะคะอันนี้คืออย่าง
นั่นหลิว
หลิว เอาไปใส่กระถางมันเป็นพวงจะเนี่ยแหละ
ตัวนี้มันจะบอลลงครับมันจะเป็นพุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้ามันใหญ่ก็มันจะขึ้นมาเป็นอี้
อ๋อ เจ้ามีกระถางเยอะ
ครับตัวนี้มันจะบอกให้ลงมันจะเป็นพุ่มเยอะ
ๆหมอห้อยอัน มีอะไรอย่างที่ห้อยลงพ่อง
มันก็จะมีหมู่
อันนี้ มีก็เดฟมีก็เพราะว่าแมงนี่เจ้ามีจะหลายตัว
มีครับอยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
อ๋อเจ้าค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน เจ้า บ่ต้องเอาตุ๊กตาค่ะ เจ้ามีละตุ๊กตาละแล้วก็บ่อยู่บ้านแล้วมันเหี่ยวไปหมดค่ะ โอ้มื้อนี้ก็ห้อยงามเนาะ
นะครับ
เอาไปพันตุ๊กตาเอาเนาะ โอ้ ไปตัดเนาะ
ครับเป็นนี้ครับ
โอ้ยนี่ใหญ่ดี อ๋ออันน้อยๆนี่แหละอันตะใดคะ
อันนี้25 บาท
ถ้าเป็นต้นใหญ่ล่ะ
ถ้าอันนั้น300ครับ
โอ้แพงเนาะ อันเอาต้นน้อยๆสัก
อันนี้เอากี่ต้นครับ
ลดราคาพ่อง
ตัวนี้25 บาทนี่ลดไปได้ละครับ
<laughs> แหละ 3-4 ต้นอ่ะ อันนี้แหละเอาไปพันก็
นะ
เป็นห้องว่าอย่างก็คะ
อันนี้จะเป็นเล็บด่างครับ
เล็บด่าง อ๋อถ้าเป็นพุ่มใหญ่แล้วแพงเนาะ
อันนั้นมาใส่หลายอันนะครับ
เจ้า โอ้อันนี้เหรอ ผักไผ่ตะใดคะ อันนี้ต้นตะไดเจ้า ผักแผ้วเนาะผักไทย
ครับ อันนี้ ไอ้60 บาท
60 บาท มันแก่แล้วเนาะ
มีตั้งหน้าปะกะ อันนี้มันแต่ว่ามันเหี่ยวแล้วก็เลยเอา
อ๋อเลยเอามาหลบตรงนี้
ครับเลยเอามาใส่นะก็เลยว่าละมันนี่
อ๋อมีข้างหน้านี่ อ๋อนี่เหรอ
ครับนี่แม่นหมดแต่พวกก็มี นี่ก็แม่น
ผักไผ่แล้วก็ หอมด้วน
ด้วนมันมีครับผม
สะระแหน่น่ะเนาะ ปลูกงามๆบางทีก็ไปเจหากินเปิ้น <laughs> อ๋อต้นใหญ่ ข้างหน้าก็มีล่ะเดี๋ยวไปดูสิ ที่ผักสวนครัว โอ้ข้างหน้าสวย ข้างหน้างามกว่า เอาข้างหน้าหนึ่งต้น นี่ต้นพริก พริกอะไรไม่รู้เนี่ย ปลูกเมื่อไหร่ไม่ได้กินสักที นี่ก็สวยนะ อันนี้ต้นตะไดคะ
อันนั้น15ถ้า10 130
15 4 5เอา5ต้นค่ะ
ครับ
และอันนี้มันห้อยก่อ อันนี้มันห้อยลงมาก่อ
สองห้วยครับ
บ่ห้อย มีกระถางเยอะเลยที่บ้านอ่ะ อันนี้พริกอะไรอย่างคะ
อันนี้เป็นพริกขี้หนูครับ
อ๋อ
นี่เม็ดมัน
อ๋อนี่กะ ขี้หนูสวนกะ ต้นตะไดค่ะ
อันนี้30 บาทครับ
อ้าวอันหนึ่งต้น ได้พริกขี้หนูด้วย ขี้หนูสวนหนึ่งต้นอึ๊บนี่ไหม ให้ลุงเลือกให้เอา ลุงเลือกงามๆ
ต้นนั้นก็ได้ครับต้นนั้นก็ใหญ่แล้วนะ
ต้นนี้ก็ใหญ่แหละ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
ครับราคาเดียวกัน
อ้าวนี่
อันนี้5 ต้นนะครับ
เจ้า อันนี้เหมือนกันก็
อันนี้สีเหลือง
จ้ะเอาปน
นอกจากนี้มันจะมีสีนี้ตัวนึง
ชอบสีนี้ นี่
นี่บอกหลายๆจ่อนี่บอก
อันนี้เรียกอย่างนะ ดอกดาวเรือง
ครับอันนี้เป็นห้องดาวเรืองแฟนซี
แล้วอันนี้บเอาค่ะ
ครับ
อยากได้ที่มันดอกลายๆนี่ อึ๊บ มีสองดอกเองเดี๋ยวก่อน
เนี่ยมันกี่ขึ้นเนี่ยหมอ
อ่ะอ๋อกำลัง
ครับ
โอเค พริกหนึ่งต้น มะเขือเคยเอาไว้ปลูก
มะเขือเอาก่อน
มะเขือปลูกแล้วแมงมันจึงกินอ่ะ
มันต้องพ่นยาเลย
ก็โหอันเบา
พ่นเราต้องเป็นพ่นยาที่เราพ่นกินเนี่ยเราต้องใช้แบบอินทรีย์
แย่
ครับ
ซื้อกินเอาก็ได้10 บาทได้จัดนัก
ถ้าเราไปซื้อกินเขาก็ซ้ำพ่นเคมีซ้ำแห้งแหละที่เขาจะปลูกคนเดียวกัน
พ่นเหมือนกันกะ <laughs> อันก็เอามาหนึ่งต้น <laughs> หนึ่งต้น
ซ้ำเหลือเขาปลูกคนเดียวกันนะครับ
มะเขือกลมๆนั่นแหละ
แล้วมันยังมีแกนน้อยก็มีนะ มะเขือกรอบแกนน้อยๆนะ
เอาที่มัน
ที่ใส่แกงเพชรนะเนาะ
กลมๆหวานๆและที่ใส่แกงเขียวหวานแกงเผ็ด ได้เยอะเลย เดี๋ยวเดินดู ไปขายเพื่อนก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเดินดู เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเดินดูแป๊บ มีดอกไม้เยอะ ดินก็มีเห็นไหม ดินถุงละ20 บาท ก็มีอุปกรณ์พร้อมค่ะเนี่ย มีดิน มีไอ้ที่แขวน กระถาง มีหมด ครบถ้วนเลยร้านลุงเนี่ย มีทุกอย่าง แต่พี่นายมีแล้ว กระถางอะไรก็เอากระถางเก่า ดินก็มีละ
ให้อาจารย์ไปต้น50 บาท
เดินเที่ยว
เอาตัวนี้ไปสองตัวนี้ไปสี่ได้นะคะ เอายัง แดดค่ะ แดดได้ถ้าเป็น ค่ะถ้าเป็นนั้นแดดไม่ได้ถ้าเป็นไม้ดอก ค่ะ ได้ถามได้นะคะ
ค่ะ
เรื่องคังแล้วคังแล้ว
สวยนะ
ถ้าได้อยากถามได้นะคะ
ค่ะ <laughs> งามๆทั้งนั้นเลย
สอบถามได้นะคะ
สวยๆงามๆ นี่ก็เต็มเดินไปจนสุดโน่นเลย ว้าวสวยนะ นี่ก็มีสวย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>
I think
ขายเยอะ ขายม่วนก็เจ้า
ก็เรื่อยๆครับ
<laughs> นี่สวนประพินพันไม้ โอ้ยใหญ่ ดอกอันนี้สวยนะ ดอกคุณนายตื่นสายเนี่ยทน อะไรนะ นกสวรรค์น่ะ Birds of Paradise สวยเลยนะ โอ้มีกุหลาบด้วย ได้กุหลาบนะ สวัสดีค่ะ <laughs> กุหลาบต้นตะไดเจ้า
ต้นละ60เจ้า
ต้นละ60 <laughs> งามๆทั้งนั้นเลย กุหลาบต้นละ60สีแดงเรามีแล้ว อันนี้สีเหมือนกันค่ะอ๋ออันเอาต้นเดียว ต้นไหนงามคะ เพราะว่าต้นนี้ ช่อนักเนาะ ค่ะ เอาต้นนี้คืน <laughs> เอาสองต้นนี้
เจ้า
อันนี้ก็ร้านเดียวกันแหละค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อนี่ร้าน มีต้น หอมด้วนกับสะระแหน่มีก็
สะระแหน่ สะระแหน่หมดแล้วเจ้า
ครบละ เดี๋ยวนะ โอ้ยมะนาว มะนาวนี่ต้นใหญ่ก็ว่าต้นน้อย
อันนี้สมคิดเจ้า
ฮะอ๋อส้มกะนึกว่าต้นมะนาว
นี่
อ้าวได้สองต้นเนาะ
อันนี้มัน
ค่ะ
สีมันสวย
ต้นนี้ สีนี้สวย หนึ่งต้น สองต้นสีแดงเรามีแล้ว นี่อันนี้ป้านายก็ได้ดอกกุหลาบนะคะ สีชมพูอันนี้สีส้มอันนี้สีส้มเหลือง ต้นละ60 บาทนะคะ3 ต้นก็180ที่นี่ดอกไม้ถูกค่ะ เมื่อวานที่เราเข้าไปที่เสมิงอ่ะแพง ต้นหนึ่งตั้งแต่200ขึ้นไปจนถึง400แพง วันก่อนเจ้าไปเสมิง ต้นละ400
โอ้
แต่ต้นสูงกว่านี้หน่อย
ต้นละ400
โอ้แพง
โอ้
ต่ำสุด200
โอ้แพงขนาดเลยจ้า
แพงคนไทยจะขายให้ทัวร์ค่ะ
โอ้จ้า
แต่เดี๋ยวแนะนำตรงนี้ <laughs> แนะนำถนนอันนี้ถนนเชียงใหม่ฮอดเนาะ เชียงใหม่ฮอดทางโน้นก็จะไปฮอด ไปสันป่าตองจอมทองฮอด เส้นนี้ ดอกไม้ถูกมากค่ะเนี่ย มีบัวด้วย มีบัวมีใบเตย ใบเตยไว้จะได้ทำขนมก็ดีนะ อ๋ออันนี้คนละร้าน พี่นึกว่ามีต้นมะนาว <laughs> นึกว่ามีต้นมะนาวน้อยๆแบบมีแหละต้นเตี้ยๆมีก็
ต้นมะนาวมีเจ้ามีร้านบนเจ้า
อ๋อร้านเดียวกันก็เจ้าลองค่ะ เขาบอกว่าปลูกต้นมะนาวไว้ในบ้านเนี่ยงูจะไม่มา จริงป่ะคะ ต้นมันจะสูงเท่าใดคะ
มันไม่สูงเท่าไหร่จะออกหน่วยแล้วเจ้า
อ๋ออันไหนออกดอกออกลูก
นี่เจ้านะอันนี้ออกหน่วยแล้วเจ้า
ว้าวอันนี้ต้นตะได
ต้นละ100เจ้า
ต้นละ100เอาหนึ่งต้น
เจ้า
ต้นที่ว่ามันแข็งแรงแข็งแรง อ๋อสะระแหน่บ่มีล่ะคะ
มีแต่อันนี้ก็เจ้า
อันนี้ซื้อที่ลุงเมื่อตะกี้แหละเอ้ย เพิ่นจะมาแหมไม่ได้สะระแหน่ อันนี้ก็สวยเนาะ อันนี้ตัวเท่าไหร่
อันนี้60เจ้า
วันก่อนซื้อที่ป้านั้นไปตั้งเยอะ <laughs> มาสองรอบสามรอบละ ตรงนี้เป็นตัวตุ๊กตา อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น พวกน้ำพุ เอาไปแต่งสวน แล้วก็ยกไปทั้งชุดเอาไปไว้ในสวนก็มีน้ำตก สวยดีนะ แม่ค้าไปไหน ว้าว สวยมากเลย <laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้สวยเนาะอันนี้เท่าไหร่คะ
ชุดนี้1,600 บาทครับ
1,600
ครับ
ติดตั้งเรียบร้อยอันนี้เอาไปเสียบก็ได้เลยอ่ะ
อ่า ครับผมอันนี้เสียบใช้ได้เลยครับ
โอ้
ก็
สวยเนาะ
ตามท่อตามอย่างวางปั๊มวางอย่างเรียบร้อยหมดเลยแต่เส้นน้อยจะมาส่งครับ
เจ้า
ครับ
จะมีปั๊มมีอย่างที่พร้อมเลย
มีครบหมดเลยครับ
อ๋อ
ก็ถึงว่าเติมน้ำใช้ได้เลย
เจ้าและอันนี้ล่ะ
อันนี้มัน5,900ครับ
โอ้อันนี้ชุดใหญ่เนาะ
ครับทำยากมากกว่าจะได้เป็นแบบนี้
ค่ะ อ๋ออันนี้ชุดน้อยก็ไปส่งให้เหมือนกัน
ชุดน้อย
ติดตั้งให้ตัว
ชุดน้อยนี่จะมาส่งครับผมจะวางผมจะตั้งไว้ให้ตึกนี้เนาะไปถึงอ่ะพี่ก็ วางตัวนี้วางตัวนี้แค่นี้
ล่ะ
ตัวนี้เขาเสียบลงไป
แล้วปั๊มมันเหรอปั๊มน้ำอย่างเหรอ
ปั๊มน้ำจะซ่อนไว้อยู่ใต้ถัง
อ๋ออ๋ออันนี้คือประกอบเรียบร้อยละไปถึงก็ไปเสียบไฟได้เลย
ครับ ใช้ได้เลย
แล้วน้ำเราต่อจากไหน
น้ำจะวนอยู่ในนี้ครับเติมครั้งเดียว
อ๋อน้ำมันต้องต่อจากท่อ
ครับ
เอาน้ำใส่นี่ไว้
ครับน้ำก็จะวนขึ้นวนลง
อ๋อค่ะ
ครับ
อันนี้ลดราคาได้เห็นก็
อันนี้คิดไป1,500กันแล้วกันครับ
5,000แหละ
ครับผม
อันนี้ไม่ได้ส่งให้แหละ
ถ้าเส้นน้อยนี่แบบจะไม่ได้ส่งครับ
1,500
ครับ มันจะแยกชิ้นได้เลยครับเบาครับหนัก สองชิ้นคนละชิ้นกันครับไปถึงเอาตัวฐานวางแล้วครับตัวนี้ตั้งกันได้แล้วครับ
สวย แล้วเราก็เอาน้ำเติม
ได้
มีกี่แบบคะตัวน้อยนี่มีกี่แบบ
ตัวน้อยนี่จะมีตัวนี้จะมีครับ ตัวนี้จะมีสองสีนะครับ มีพอจะทำงานสำหรับคือ
อ๋อ
แต่ในตัวนี้ก็ทำสีไปแล้วที่ว่า
ค่ะ
ครับ
ทำเองล่ะค่ะ
ทำเองหมดเลย
เก่งเนาะ แต่ชอบอันนั้นนะคะ
ครับ
อันนี้เหมือนกันก็
ครับผมอันนี้จะเป็นสีเงินครับ
ชอบสีทอง เอาละตกลงใจง่ายอันนี้มีดอกไม้ให้ตัวก็
มีครับต้นไม้ตัวครับ
ค่ะ อันเดียวเดี๋ยวเจ้าเอารถมา
ที่จะเอาเส้นนี้เลยนะเพราะว่าเอาไม้บอ
มีอันใหม่กะ
มีอันใหม่อันใหม่อ่ะ
แบบนี้ก็
อันใหม่อันใหม่แป๊บนึงนะครับ อันใหม่ที่รอสักวันนะครับ รอสักช่วงบ่ายได้ก่อน
วันสักกี่วัน
ช่วงบ่ายครับได้
ช่วงบ่ายๆแหละอ๋อกำลังทำ
ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่เลย เนาะครับตัวเก่าผมก็โชว์ทำให้ใหม่
แหละ เจ้าเอาแบบนี้เลย
ครับ
เจ้าตอนบ่ายๆเนาะ
ครับที่แต่มัดจำไว้สักหน่อยเนาะ
ต้อง มาจำไว้เนาะค่ะค่ะ
ครับ
นี่เดี๋ยวได้ตัวนี้ 1,500 บาทเดี๋ยวไปตั้งบ้านแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่าง ก็บอกว่าเดี๋ยวเอาตัวใหม่ ชอบน้ำผุด โอ้ยสวยเนาะ ตัวใหญ่ก็ไม่มีที่ตั้ง บ้าน หลังแคบ เนี่ยตุ๊กตาก็มีอ่ะ <laughs> เห็นไหม เวลคัม อันนี้ก็น่ารัก โอ้หนักนะเนี่ย เป็นปูนปั้น
จะจ่ายหมดเลยว่าจะมัดจำไว้ครับ
อย่ามาจำไว้ก่อนเนาะอ๋ออันนี้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันเป็นสีเงิน
ครับ อันนี้จะเป็นสีเงิน
เดี๋ยวทำสีทองแป๊บเดียวเนาะ
ครับ
บายๆหรือเย็นร้านปิดกี่โมงค่ะ
ร้านปิดประมาณ5 โมงบ่าย 6 โมง
อ๋อจะอยู่กุลพันธ์แต่บ่ายๆเดี๋ยวออกมาเอาเนาะ
ถ้าผมเสร็จแล้วผมโทรหาพี่เพราะว่า
ตกลงป้านายซื้ออันนี้ 1,500 บาทเขามีปั๊มน้ำอะไรเรียบร้อยแต่ว่าเขาจะทำอันใหม่ให้สีอันนี้มันเป็นอันโชว์มันสีมันหมอง ไปแล้ว <laughs> สนุกค่ะเดินไม่เบื่อทั้งวัน ให้ป้านายอยู่ได้ทั้งวันเลย สำหรับวันนี้ป้านายก็ได้หลายอย่างเลยค่ะได้เยอะแยะแล้วเดี๋ยว คราวหน้า ไปเที่ยวที่ไหนจะพาไปอีกนะคะขอบคุณที่รับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้านายด้วยนะคะป้านายพาเที่ยวค่ะ เดี๋ยวเราจัดต้นไม้สวยๆแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ